สวัสดีครับมาร์กจากช่องมาร์โนนทิองทาบีนะครับและนี่คือคันโต2024 EP ที่6แล้ววันนี้เราจะมุ่งหน้ากันไปที่จังหวัดโทชิกิไปที่เมืองนิโก้นั่นเองฮะวันนี้เราจะพาไปกับมุมลับของเมืองนิโก้ที่หลายคนยังไม่เคยมาแล้วก็จะพาไปชมในส่วนของส่วนมอดกโลกด้วยนะฮะจะสนุกแล้วก็น่าติดตามแค่ไหนก็ไปรับชมกันเลยครับ ครับและตอนนี้เรากําลังเดินไปที่สถานีโทบุอาซากุสะนะฮะซึ่งจากที่โรงแรมเราเช็คเอาท์ไปแล้วเราก็สามารถเดินไปได้เลยก็คือทางที่ไปวัดอาซากุสะนั่นแหละฮะซึ่งการไปนิโก้เนี่ยฮะผมแนะนําว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อตัวของนิโก้พาสนะฮะซึ่งมันจะมี2แบบคือแบบแค่โซนบริเวเท็ดกัแค่โซนมรดกโลกกับตัวที่เป็น all area คือทุกโซนนะฮะอันนี้ผมก็ต้องใช้ all a r e ยนะพะไปทุกโซนแล้วก็อย่าลืมซื้อจองที่นั่งลิมิเต็ดเอ็กเพรสล่วงหน้านะฮะเพื่อจะได้นั่งรถไฟต่อเดียว ไปถึงไปถึงที่นิโก้เลยไม่งั้นเพื่อนๆต้องนั่งรถไฟโลโคหวานเย็นหลายต่อฮะโดยเพื่อนๆสามารถซื้อตัวของนิโก้พาสได้ผ่านทางคลูกนะฮะซึ่งจะมีทั้งแบบตัวกระดาษแล้วก็ตัวดิจิทัลฮะซึ่งตัวของพาสรวมรถไฟไปกับจากอักษรุสะแล้วให้เพื่อนๆมาขึ้นที่ตึกหน้าตาแบบนี้ฮะแต่ว่าในตัวของนิโก้พาสจะสามารถนั่งได้แค่รถไฟธรรมดาฮะเพื่อนๆอยากนั่ง l ิบเด็ดเอ็กเพสเพื่อต่อเดียวไปถึงนะเพื่อนๆจะต้องซื้อตัวของที่นั่ง l ิบเด็ดเอ็กเพสล่วงหน้าเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ โดยการไปนิโก้นะฮะขบวนด่วนพิเศษที่ยอดฮิตนะฮะคือขบวนที่ชื่อว่า Special X นะฮะซึ่งรถไฟขบวนนี้จะวิ่งจากอัสกุสะาไปถึงที่โทบุนิโก้นะฮะซึ่งความพิเศษของขบวนนี้ก็คือมีที่นั่งให้เลือกหลากหลายแบบฮะทั้งแบบที่เป็นคอกพิ i คอมเพลเมนต์บ็อกซีนะฮะโอ้โหมีเยอะมากแล้วก็แบบที่นั่งธรรมดาก็มีเหมือนกันสำหรับแต่ละที่นั่งก็จะมีราคาแตกต่างกันไปแล้วก็ขบวนของ Special X ทุกที่นั่งถูกจองไว้นะไม่สามารถที่จะ Wal k in แล้วก็เดินขึ้นไปเพื่อไปหา Noserv อันนี้ไม่มีฮะสำหรับการเดินทางจากอสักุสซา,าไปถึงนิโก้ด้วยสเปเชียเอ็กซ์นะฮะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงฮะเรามาถึงแล้วฮะที่ นิโก้ฮะแต่ก่อนเลยเดี๋ยวเอากระเป๋าไปฝปากที่โรงแรมก่อนนะฮะโรงแรมที่เราพักกันวันนี้ชื่อว่าอะไรวะชื่อว่านิโก้สเตชันโฮเทลทูนะฮะชื่อแปลกๆหน่อยเราจะพักกันที่นิโก้2คืนนะฮะเอากระเป๋าไปฝากก่อนฮะจะได้ไปเที่ยวได้แบบสบายจุยโดยโรงแรมนี้อยู่ห่างจากสถานีเพียงแค่200เมตรเท่านั้นนะฮะแถมมีบริการรับฝากกระเป๋าทั้งก่อนเช็คอินแล้วก็หลังเช็คเอาท์ด้วยนะฮะก็โรงแรมอยู่ห่างประมาณ200เมตรฮะ จากสถานีโด่งมากฮะเดินมาได้แบบสบายๆฮะไม่ได้ลากลกระเป๋าไกลเลยเลยแล้วก็เออลืมอัปเดตสภาพอากาศสักหน่อยดีกว่าว่าแบบที่นิโก้วันนี้เป็นยังไงฮะตอนนี้นิโก้ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงเกือบจะสิบโมงครอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาฮะมีลมเย็นๆฮะแต่ว่าแดดก็ยังแรงเหมือนเดิมฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่แรกกันเลยแล้วกันนะฮะ ครับที่แรกเดียวจะไปกันก็ที่นี่ฮะคิริฟูริโคเกนนะะน่าจะไม่ค่อยมีใครไปกันนะเวลามานิโกะสนอก็จะไปโซนมอนโดโด,โดโกลโลกไม่ก็เป็นไทสาบชูเซนจิทุยทูทุย,ททยชูเซนจิใช่ไหมครับวันนี้จะพาไปที่คิริฟูริโคเกนนะเนื่องจากว่าแบบมาวันแรกนะไปถ้าเกิดเราไปที่อื่นนี่ก็น่าจะคนเยอะแล้วเราเลยไปที่ที่มันคนได้น้อยดีกว่าเดีย๋ยวพาไปดูฮนะซึ่งบอกเลยว่าไปรถเมล์นี่มันลูกเมล์น้อยมากๆคือแบบสถานีอื่นเขาขึ้นตรงตรงกลางตรงนั้นกันหมดนะมีไอ้ที่นี่เดียวไง แยกมาโดดเดียวเอ,อรู้มีนอนสุดๆเดี๋ยวไปกันฮะสำหรับคิริฟูริโคเกนฮะเป็นที่ลาบนภูเขาสูงซึ่งมีทิวทัศน์ธรรมาชาติงดงามที่หนึ่งของนิโก้นะฮะแต่คนไม่ค่อยมากันว่าที่นี่ต้องใช้กําลังขาในการเดินขึ้นไปค่อนข้างสูงนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะพาไปชมกันนะฮะ ก็สาหรับรถบัสในการไปคิริฟุริโคเกนมันค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะดังนั้นเพื่อนๆต้องเช็ครอบรถบัสให้ดีๆนะฮะว่าจะต้องไปรอบไหนและควรที่จะกลับรอบไหนเพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพานลาดรอบรถบัสไปอาจจะต้องรออีกเกือบ 1, ชั่วโมงหนึ่งกว่ารถบัสรอบต่อไปจะมาเลยนะฮะสำหรับคิริฟุริโคเกนฮะป้ายที่เราจะไปลงกันคือป้ายสุดท้ายของรถบัสสายคิริฟุริโคเก็น ogan, นี่เลยฮะก็คือป้ายที่104นะฮะก็เพื่อนๆนั่งไปสุดสายเลยฮะไม่ต้องกังวลยังสิ้นฮะ อันนี้ระหว่างนั่งรถไปนะฮะก็เห็นใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะฮะอันนี้ช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมนะฮะถ้าเกิดว่าช่วงปลายเดือนตุลาคมผมคิดว่าคงจะสวยกว่านี้แน่เลยฮะครับเรามาถึงที่คิริฟุเอ็อีกทุยคิริฟริโคเกล่นนะวันนี้หนาวมากอุณหภูมิแค่17องศาแล้วนี่คือไม่มีเสื้อขนหนาวลืมไม่ลืมรไม่คิดว่ามันจะหนาวแล้วแหละเ,เราก็ไปกันฮนะก็อันนี้ไม่มีอะไรมากะฮะก็แค่เดินขึ้นไปเรื่อยๆชมวิวข้างบนนี่แบบ บอกเลยว่าวิวดีมากเอาฮะไปกันฮะสำหรับที่คลิฟูริโคเกน,นะฮะเราจะเริ่มกันที่ความสูง1,200เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะซึ่งจะเป็นบันไดขึ้นไปทั้งหมด1,445ขั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิวที่นี่สวยงามแค่ไหนคุ้มค่าแก่การเดินขึ้นไปหรือเปล่าข้างบนนี้แบบหนาวแล้วก็ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีฮะแบบ ถ้าอยากดูไปไม้เปลี่ยนสีแล้วแบบข้างล่างยังไม่ทําไม้อาไปพูดไปออกบข้างล่างยังไม่ยังไม่เปลี่ยนสีขึ้นมาข้างบนนี้ได้อะแต่ต้องใช้แรงขาหน่อยอันนี้ระหว่างทางเดินขึ้นไปนะฮะก็จะมีจุดแวะพักเป็นระยะระยะฮะแล้วก็จะมี2แยกทางข้างสามารถเลี้ยวไปชมวิวข้างทางได้เหมือนกันทังสวยไม่แพ้กันฮะ แล้วก็มันจะมีป้ายบอกนะฮะว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนแล้วฮะอย่างนี้คือจุด J นะฮะซึ่งจุดสุดท้ายครับบนเหนือสุดคือจุด R นะฮะช่วงหลังจากจุด L ขึ้นไปจะเป็นบททดสอบของจริงฮะเพราะว่าก่อนจุด L จะเป็นบันไดที่สลับกับทางลาดนะฮะแต่ว่าหลังจากจุด L ขึ้นไปจะเป็นบันไดยาวๆขึ้นไปจนถึงยอดแล้วฮะหลังจากนี้ก็เป็นระยะวัดใจแล้วฮะว่าเราจะเดินขึ้นไปถึงหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าวิวดีมากฮะเพราะว่าข้างทางนี้ไปไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วฮะสวยงามมากแล้วก็แทบไม่มีคนเลยนะฮะและแล้วเราก็เดินมาถึงบนยอดนะฮะ1,445ขั้นบันไดนะฮะ ก็หลังจากนี้มันยังสามารถเดินขึ้นเทรลกิ้งบนเขาได้นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ไปแล้วกันนะฮะเพราะแค่นี้ก็แบบเหนื่อยแล้วเสียงในคลิปนี่คือแบบหอบมากไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้ แล้วก็วันนี้อากาศค่อนข้างแย่นะพอเรามองเห็นข้างล่างเลยฮะนี่ฮะหมอกเต็มเลยฮะถ้าวันไหนอากาศดีเราจะมองเห็นวิวสุดลูกหูลูกตาจากที่นี่ได้ฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะขึ้นมาที่นี่เราจะได้ชมกับใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็วิวอันสวยงามบนภูเขานะฮะก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศวิวระหว่างทางรวมทั้งขาเดินลงให้ดูด้วยนะฮะว่าวิวที่นี่มันสวยแค่ไหนและคุ้มค่ากับการมาหรือเปล่า โอ้โหทุกคนต้องไม่เชื่อภาพตรงหน้าข้างล่างนั่นก็คือเมืองนิโก้เราขึ้นมาจากตรงนั้นนะฮะโอ้แล้วดูก้อนเมฆอึมคึมตรงนั้นที่ส่องสสว่างนั่นแบบโอ้โหนั่นก็คือที่เราต้องกลับไปนะฮะนิโก้ฮะนี่ก็นิโก้แหละโอเคโอ้โหแล้วตรงนี้ใบไม้เปลี่ยนสีนี่คือแบบสวยมากสวยเฉพาะสวยได้เปลืองเปลืองสุดๆฮะตามสุภาพสิทธิ์ญี่ปุ่นฮะอย่าพูดคำว่าสวยฮะถ้ายังไม่ได้มานิโก้ เอาครับเราออกมาจากคิลิฟริโคเกนแล้วนะคะตอนนี้ระหว่างทางกลับเรามาแวะกันที่คิลิฟริวอเตอร์ฟอลฮะก็คือน้ําตกคิลิฟรินั่นเองฮะก็เป็นหนึ่งในน้ําตกมหาสารในนิโก้้ราบอกนิโก้ในนิโก้น้ําตกเยอะมากฮะแต่น้ําตกที่ดังๆที่เราพอรู้จักก็อย่างเช่นเออยังจําชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปว่ากันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งน้ําตกที่ที่เดินทางมาง่ายฮะแต่ว่าคนไม่ค่อยมากันนะฮะเพราะว่ามันอยู่ ไม่ได้รูทที่แบบคนเขาปกติมากันนะปกติเกาไปทางจูเซนจิที่เป็นพวกน้ําตกอะไรอะ่ะยูไดยูดาไคที่คลิฟฟูรีจะสวยนามแค่ไหนไปดูกันฮะอันนี้ก็เป็นระหว่างทางเดินเข้านะฮะก็เป็นทางเข้าที่ดูแบบไม่มีใครเลยไม่มีแบบไม่มีเลยเราไปถูกใช่ไหม a few moments later เรียบร้อยฮะ โดนเกืนแบบแกงไปที่เรบร้อยฮะไม่มีทางไปฮะน่าจะต้องเป็นทางอื่นนะ,นะก็ว่าทางเข้ามันแปลกๆเคเดวเราไปสอบแสวงหาทางเข้ามหมก่อนนะว่ามันทางไหนเรีบร้อยฮะป้ายตรงนี้ฮะสามร้อยสี่สิบเมตรทางนี้ฮะโอ้ค่อยดูเป็นทางหน้าเข้าหน่อยโอ้เมื่อกี้เหมือนเหมือนไปที่ไหนก็ไม่รู้โอเคเป็นทางนี้ฮะเดี๋ยวเราไปกัน สำหรับเส้นทางที่ถูกต้องนะฮะหลังจากที่เพื่อนเอนลงที่รถบัส,สป้าย97นะให้ไปฝั่งตรงข้ามจะเจอทางไปน้ําตกคิริฟูรีเลยฮะซึ่งใช้เวลาเดินไปไม่นานนะพอระยะทางเพียงแค่340เมตรเท่านั้นฮะเราก็จะเจอกับน้ําตกคิริฟูรีฮะ สำหรับน้ำตกคิริฟูรีนะฮะมีความสูงอยู่ที่75เมตรฮะมีจุดเด่นอยู่ที่เป็นน้ำตก2ชั้นนะฮะโดยชื่อคิริฟูรีนั้นมีความหมายว่าหมอกที่โปรยปลายฮะซึ่งมาจากละอองน้ำที่กระจายตัวและกระทบโขดหินรอบๆฮะเกิดเป็นหมอกที่สวยงามขึ้นมาซึ่งตอนนี้เราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะว่ามันกระจายเป็นหมอกยังไงแต่เขาบอกว่าช่วงที่เหมาะที่สุดที่เราจะเห็นนะคือช่วงเดือนมิถุนาถึงกรกาดาฮะถ้าใครมาช่วงนั้นแล้วเห็นหมอกที่คิริฟูรีก็ฝากบอกเลยนะว่าหน้าตาเป็นยังไง ครับตอนนี้เรากลับมาที่โทบุนิโกะสเตชันนะฮะก็คิดว่ามันจะจบแค่นี้ใช่ไหมยัง yeah. วันนี้เราไปกันต่อได้ฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานชิงโคบิดนะฮะเนี่ยนะฝ่ายอื่นมันก็มากองตรงนี้ฮะอันนั้นไปยูโบโตอันเซนนะฮะอันนี้ที่รอยอยู่คือไปเบอร์โฮดิเทชฮะแล้วก็ฝั่งนั้นอัน,น,นไปไหนเนี่ยมองไม่เห็นนะก็อยู่แถวนี้หมดเลยมีแค่ไปที่ คิรีฟูรีเท่านั้นแหละค่ะที่มันไปอยู่ตรงนั้นทีเดียวโอเคเราจะนั่งรถบัสโรเลยคอริเทชไปลงที่ชินเคียวบริดจ์นะฮะเพื่อไปดูสะพานแดงอันสวยงามอันล่ำลือฮะแล้วก็ไปเดินเที่ยวโซนโบฮอลิเทชด้วยครัก็ยเย็นๆแล้วบอกว่าคนจะไม่เยอะนะฮะ สำหรับสะพานแดงหรือชินเคียวบิตนะฮะจริงๆเพื่อนๆสามารถนั่งรถบัสทั้ง3คันได้นะฮะทั้งคันที่ไปวฮอลิเทสคันที่ไปยูปโตออนเซนแล้วก็คันที่ไปน้ำตกชูเซนจินะฮะทั้ง3คันจะผ่านชินเคียวบิตหมดฮะเป็นป้ายรถบัสหมายเลขเจ็ดฮะสำหรับสะพานแดงนะฮะหรือสะพานชินเคียวบิตที่ตั้งอิพินิโก้นะฮะเขาบอกว่าเป็นหนึ่งใน3สะพานที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นนะฮะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี1999นนะฮะ สำหรับสะพานชินเคียวบิตเนี่ยเพื่อนๆสามารถเดินเข้าไปในสะพานเพื่อเดินชมวิวได้นะฮะแต่ว่าจะมีค่าเข้าอยู่ที่500เยนนะฮะแต่สำหรับผมผมมองว่าแบบถ่ายมุมตรงนี้เห็นให้เห็นสะพานอะ่ะมันจะสวยกว่าไปถ่ายที่สะพานเองนะฮะแต่ถ้าใครอยากลองไปเดินข้ามสะพานก็ลองไปเดินกันได้นะฮะ ต่อไปเราก็จะไปโซนเว l d ์ฮอลิเทชนะฮะ mm hmm. ก็ไม่ไกลฮะจากสะพานชินเคียวบิตหันขวาข้ามถนนก็จะถึงแล้วนะฮะ mm hmm. ก็ไปเจอกันต่อที่ mm hmm. ทโซนมรดกโลกครับ สำหรับที่แรกที่เราขึ้นมาก็จะเจอกับวัด no ลินโนจีนะฮะซึ่งวัด no ลินโนจีนี้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่คริดสกดาเจ6 6ราช766ปัจจุบันมีอายุมากกว่า1,200ปีนะฮะโดยท่านปรมาจ,จารย์โชโดฮะซึ่งเป็นพระพิสุในศาสนาพุทธตัดสินใจที่จะสร้างวัด no นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางศาสนาที่นิโก้โดยที่วัด no ลินโนจิแห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี1 9 9่ฮะ มาจาก ji, วารินโนจิเรามาเจอกับศาลเจ้าโทโชกุฮะซึ่งจะมี j จดีชั้นที่ชื่อว่าโกจูโนโตตั้งอยู่ฮะซึ่งเป็น j จดีสูงประมาณ36เมตรนะฮะโดยที่ทั้ง5ชั้นของ j จดีแสดงถึงความสําคัญของาธาตุในธรรมชาติได้แก่ธาตุดินน้ำํำลมไฟแล้วก็ท้องฟ้านะฮะ เอาจริงๆแค่ทรงมดกโลกก็บอกเลยว่าสวยงามมากฮะพอทั้งวัดทั้งศาลเจ้าแล้วก็ธรรมชาติที่ล้อมรอบอยู่นี่บอกเลยว่าสวยงามมากฮะก็ถ้าใช้เวลาเดินจริงๆก็บอกเลยว่าใช้เวลาพอสมควรฮะเพราะที่นิกโก้มีวัดเยอะมากเลยฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมาเที่ยววันเดทิปแล้วไม่รู้ว่าแบบจะไปส่วนไหนของนิกโก้บอกเลยว่าแค่ทรงมดกโลกมาที่นี่ก็คุ้มแล้วครับถึงกระทีฮะคือรถมันก็คันใหญ่นะแต่ว่าแบบคนเยอะกว่าแบบ ยืนมาจากมันก็ไม่กี่สถานีแต่แบบรถก็ติดด้วยแบบโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็พักสักแป๊บก่อนออกไปหาเข้าเย็นกันฮะ้้ปเรามาถึงห้องแล้วฮะรีวิวห้องหน่อยไหมถึงแม้สภาพจะไม่ค่อยไหวแล้วก็จริงๆมันก็แพทเทิร์นเดียวกับทุกโรงแรมนะฮะ<笑><笑>ก็คือมีเตียงแล้วก็มีโต๊ะแล้วก็ทีวีไม่มีอะไรแปลกพิสดารนะแต่คิดว่ามัน ตรงนี้มันมีพื้นที่กางกระเป๋าเยอะกว่าที่โทยโยกอโอินนะโรงแรมมันห้องมันใหญ่กว่าโอเคฮะส่วนห้องน้ําก็ตามสไตล์โรงแรมญี่ปุ่นฮะก็ต้องมีครบฮะมีชักโครกซิงแล้วก็อาบน้ำโอเคฮะก็แค่นี้ฮะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกก็คือโรงแรมนี้ก็ฟรีอาหารเช้าเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเขาเสิร์ฟตั้งแต่เจ็ดโมงยันเก้าโมงผมว่าพรุ่งนี้ผมไม่น่าได้กินเพราะว่าผมคิดว่าจอเช้ากว่านั้นนะนะก็ไม่เป็นไรฮนะเดี๋ยววันสุดท้ายค่อยได้กินแล้วกันนะเลยอยู่ที่ที่กันสองคืนนะฮะโอเคฮะขอเวลาพักสักครู่แล้วเดี๋ยวไปหาข้าวเย็นทานกันครับจำท้องฟ้าตอนที่เราเข้าไปเมื่อกี้ได้ไหมฮะเราเข้าไปประมาณสิบห้านาทีออกมามืดตืต้อ ตอนนี้คือยังไม่หกโมงครับตอนนี้เพิ่งห้าโมงสี่สิบแม่เจ้ามันจะมืดไปไหนแล้วแบบมืดแล้วเงียบด้วยเค okay, ไม่เป็นไรเราแผ่ข้าวกินกันฮนะ A few moments later คือผมมีเรื่องจะบอกเพื่อนๆว่าเมื่อกี้ผมออกไปหาข้าวกินใช่ปะปรากฏว่าร้านหลายร้านมันก็ปิดไปแล้วส่วนร้านนี้เปิดอยู่ คิวยาวมากมากพอร้านที่เปิดอยู่มันน้อยแล้วแล้วคนก็มากินกันอยู่ไม่กี่ร้านแล้วแบบแถวพยาวมากผมเลยตัดสินใจแบบโอเคไม่เอาแล้วผมก็ไปจบที่ Family Mart ได้เข้ากล่องมากินนะ ตอนแรกตั้งใจจะพาไปกินยูบะฮะก็คือเป็นของขึ้นชื่อของนิโก้คือถ้ามานิโก้ต้องกินยูบะยูบะคืออะไรยูบะคือฟองเต้าคู่นั่นแหละฮะเออก็เลยอยากลองไปลองกินดูแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้กินะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่วันเดียวฮะเรายังอยู่กันอีกสองวันนะฮะอันเดี๋ยวมันดกันต่อว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนและจะได้กินยูบะหรือไม่ฮะก็ติดตามเราชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ซือูเกนครับเจอกันพรุ่งนี้ครับมาตาเดอเดียเเเ๋ยว ปลายน้ำตกหนาว่าจะสวยแค่ไหน